สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit G Podcast ช่องที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจ โดยมีการใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ในหัวข้อต่างๆครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกแนวคิดดีๆนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแก่นความคิดสำคัญสำคัญเลย ที่สกัดมาจากชุดคำคมสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ ซึ่งข้อความที่เรานำมาคุยกันวันนี้ก็มาจากข้อความถอดเสียงจากวิดีโอนะคะ เต็มไปด้วยประโยคสั้นๆ แต่แบบว่าฟังแล้วมันกระแทกใจ ชวนให้คิดตามเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมากลั่นเอาแง่คิดเด็ด ๆ ที่มันเอ่อน่าสนใจแล้วก็เอาไปปรับใช้ได้จริง มาดูกันครับว่าจะมีมุมมองไหนที่ทำให้เราต้องร้อง อ๋อ กันบ้าง เริ่มกันเลยดีกว่าครับ ประเด็นแรกเรื่องนิยามของคำว่าเก่ง
อืม ค่ะ
ปกติเราก็มักจะคิดถึงเรื่องแบบชนะแพ้หรือหาเงินได้เยอะๆ ใช่ไหมครับ แต่ว่าในแหล่งข้อมูลนี้เขาชวนมองต่างออกไปนะ มีประโยคหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก เขาบอกว่าบางทีความเก่ง อาจจะไม่ใช่การที่เราสามารถเขียนจนชนะ แต่มันคือการที่เราเป็นฝ่ายรู้จังหวะที่จะถอยอย่างงดงาม เออมันทำให้คิดเลยนะว่าเก่งไม่ใช่แค่พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ ประโยคนี้แบบท้าทายความคิดเดิมๆ เกี่ยวกับความสำเร็จมากๆ เลยนะคะ แหล่งข้อมูลนี้กำลังชี้ให้เห็นว่า ความเก่งในมิติที่มันลึกซึ้งกว่านั้นนะคะ อาจจะหมายถึงความสามารถในการจัดการเอ่อสภาวะภายในตัวเองมากกว่า
สภาวะภายใน หมายถึงอะไรครับ
ก็อย่างเช่นการรู้จังหวะ การควบคุมอารมณ์ หรือแม้แต่การหาความสุขจากสิ่งที่เรามีอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่การสะสมสิ่งภายนอกอย่างเดียว เหมือนกับอีกประโยคที่เขาบอกว่า ความเก่งไม่ใช่แค่การหาเงินได้เยอะกว่าเพื่อน แต่มันคือการที่เราสามารถหาความสุขจากเงินที่มีได้ดีกว่าเพื่อนนะคะ
ที่ความสามารถในการจัดการภายในตัวเอง แล้วก็การหาความสุขที่ยั่งยืน มากกว่าจะมองแค่ตัวชี้วัดภายนอกอย่างเดียว แล้วมีอีกมุมที่น่าสนใจด้วย เรื่องการให้อภัยกับการปล่อยวาง ที่บอกว่าความเก่งไม่ใช่การแก้แค้น แต่คือการที่เราสามารถเป็นฝ่ายให้อภัย แล้วไม่จมอยู่กับเรื่องราวในอดีต
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปล่อยวางกับสิ่งต่างๆ ที่ไม่ได้ดั่งใจได้อย่างสมบูรณ์ด้วย อันนี้มันเชื่อมกับเรื่องความสงบภายใน หรือว่า อี คิว ที่เราพูดถึงกันบ่อยๆ หรือเปล่าครับ
โอ้โห เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ ความสามารถในการให้อภัยแล้วก็ปล่อยวางเนี่ย ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยนะคะ ของความฉลาดทางอารมณ์หรือ อี คิว ที่เราเรียกกัน คือความสามารถในการรับรู้ เข้าใจ แล้วก็จัดการอารมณ์ตัวเอง รวมถึงเข้าใจอารมณ์คนอื่นด้วย การที่เราไม่จมอยู่กับอดีต หรือความผิดหวังเนี่ย มันช่วยปลดปล่อยพลังงานทางใจเราได้เยอะมากเลยนะคะ เราก็จะเอาพลังงานนั้นไปใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ในปัจจุบันและอนาคตได้ การเปลี่ยนนิยามความเก่งมาเน้นที่คุณสมบัติภายในเหล่านี้ ก็เลยอาจจะเป็นกุญแจสู่ความสุขแล้วก็ความสำเร็จที่แท้จริง ที่ยั่งยืนกว่าการไล่ตามวัตถุหรือสถานะทางสังคมอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ฟังดูดีเลยครับ การนิยามความเก่งที่มันลึกซึ้งขึ้นแบบนี้ น่าจะช่วยลดแรงกดดันในชีวิตประจำวันได้เยอะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ลดได้เยอะเลย
ทีนี้จากเรื่องความเก่งภายใน แหล่งข้อมูลก็พาเราไปสำรวจอีกด้านหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยครับ คือเรื่องของการล้ม
อืม การล้ม
ครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นของคู่กันเลยกับการเดินทางไปสู่เป้าหมาย มีคำคมหนึ่งบอกว่า คนต้องล้มเหมือนกัน แต่เราล้มไปที่ทางที่ต่างกัน จึงประสบความสำเร็จต่างกัน เอ๊ะ อันนี้มันหมายความว่ายังไงครับ การล้มที่ต่างกัน
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ เขาอธิบายต่อว่ามันมีล้มไปข้างหลัง
ล้มไปข้างหลัง
ค่ะ คือล้มแล้วไม่เรียนรู้ ปล่อยให้ความผิดพลาดนั้นมันฉุดรั้งเราไว้ หรือทำให้เราท้อแท้ไปเลย จนไม่กล้าเดินต่อ กับอีกแบบหนึ่งคือ ล้มไปข้างหน้า
ล้มไปข้างหน้า
ใช่ค่ะ ถึงแม้จะล้มนะคะ แต่ก็ล้มในทิศทางที่มุ่งไปสู่เป้าหมาย ทุกครั้งที่ล้มเนี่ย คือการได้เรียนรู้ ได้ข้อมูลใหม่ ได้ประสบการณ์ มันทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น ฉลาดขึ้น แล้วก็เข้าใกล้เส้นชัยมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
โอ้โห ชอบคำว่าล้มไปข้างหน้าจังเลยครับ มันแบบเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลวไปเลยนะ
ใช่ค่ะ
ทำให้เห็นว่ามันไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง เหมือนที่อีกประโยคย้ำว่า ความล้มเหลวไม่ใช่การล้มลงมา แต่มันคือการล้มแล้วไม่ยอมลุกขึ้นมาต่างหาก แสดงว่าหัวใจสำคัญคือการลุกขึ้นสู้ใหม่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะ หัวใจสำคัญคือการลุกขึ้นมาทุกครั้ง ซึ่งแหล่งข้อมูลก็เน้นนะคะว่า การลุกได้ทุกครั้งที่ล้มคือความแข็งแกร่ง มันคือสิ่งที่เราเรียกว่าความยืดหยุ่นทางใจ หรือ resilience นะคะ
Resilience อือฮึ
ค่ะ คือความสามารถในการฟื้นตัวกลับมายืนหยัดได้หลังจากที่เราเจอความยากลำบากหรือความล้มเหลว การมองว่าการล้มเป็นโอกาสในการเรียนรู้และล้มไปข้างหน้าเนี่ย มันช่วยสร้าง resilience นี้ได้ดีมาก แล้วมันก็ยังสอดคล้องกับแนวคิดเรื่อง growth mindset ด้วยนะคะ คือเชื่อว่าความสามารถของเรามันพัฒนาได้ ผ่านความพยายามและการเรียนรู้จากข้อผิดพลาดค่ะ
แต่ว่าในทางปฏิบัติจริง ๆ การลุกขึ้นทุกครั้งที่ล้มเนี่ยมันมันไม่ง่ายเลยนะครับ โดยเฉพาะเวลาที่เรารู้สึกเจ็บปวดหรือท้อแท้มากๆเลย มีคำแนะนำเพิ่มเติมในแหล่งข้อมูลไหมครับว่า เราจะสร้างความแข็งแกร่งแบบนี้ได้ยังไงบ้าง
มีค่ะ มีหลายส่วนที่เชื่อมโยงกันอยู่นะคะ ประเด็นหนึ่งก็คือการมีเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ
เป้าหมายชัดเจน
ใช่ค่ะ อย่างที่คำคมบอกว่า ยิ่งความฝันชัดเท่าไหร่เราก็จะยิ่งมีวินัยมากเท่านั้น ความชัดเจนในเป้าหมายนี่แหละค่ะ ที่เป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เราลุกขึ้นสู้ต่อได้ อีกส่วนก็คือการฝึกอดทนและอดใจ ยอมรับว่าความเจ็บปวดจะคงอยู่ชั่วขณะ แต่ชัยชนะจะคงอยู่ตลอดไป การฝึกฝนความอดทนจะช่วยให้เราผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากไปได้ค่ะ
อดทนอดใจ
และยังมีเรื่องของการเรียนรู้ ไม่ใช่แค่จากความผิดพลาดของตัวเองนะคะ แต่จากของคนอื่นด้วย ดังคำที่ว่า คนเจ้าปัญญาเรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่น ซึ่งอันนี้จะช่วยให้เราล้มไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น แล้วก็เจ็บน้อยลงด้วยค่ะ
อ๋อ คือมีเป้าหมายชัดเจน ฝึกความอดทน แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดทั้งของตัวเอง แล้วก็คนอื่นด้วย ฟังดูเป็นส่วนผสมที่ทรงพลังมากเลยครับ ในการรับมือกับการล้ม
ใช่ค่ะ
แล้วมันก็นำเราไปสู่ประเด็นถัดไปที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ นั่นคือเรื่องของพลังจากภายใน
พลังจากภายใน อืม
ครับ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแกนหลักของคำคมชุดนี้เลยนะ มีหลายแง่มุมมาก ตั้งแต่เรื่องความฝัน วินัย ไปจนถึงการควบคุมใจตัวเอง
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลเนี้ยให้ความสำคัญกับพลังภายในมาก ๆ เพราะมันคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเลย ทั้งเป้าหมายที่บอกว่าผูกใจไว้กับเป้าหมายไม่ใช่กับคนหรือว่าสถานที่ วินัยที่เกิดจากความฝันที่เราเพิ่งคุยกันไปเมื่อกี้นี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการฝึกฝนจิตใจตัวเองค่ะ มีคำคมที่บอกว่า สิ่งที่ควรหัดเห็นคือใจคนอื่น ที่ควรหัดฝืนคือใจตัวเอง
หัดฝืนใจตัวเอง
ค่ะ การฝืนใจในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงการกดขี่ตัวเองนะ แต่น่าจะหมายถึงการเอาชนะความขี้เกียจ ความกลัว หรืออารมณ์ชั่ววูบบางอย่าง เพื่อทำในสิ่งที่มันสอดคล้องกับเป้าหมายระยะยาวของเรามากกว่าค่ะ
การหัดฝืนใจตัวเองนี่น่าสนใจนะครับ ดูเหมือนจะเป็นธีมหลักเลย มีอีกประโยคที่เกี่ยวกับความอดทนว่า หากยังไม่รู้จักความอดทนและอดใจ ความยิ่งใหญ่ก็จะไม่มีวันเป็นของคุณ มันเหมือนกับการบอกว่า ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆเนี่ย มันต้องแลกมาด้วยการฝึกฝนจิตใจอย่างเข้มข้นเลย แต่บางทีผมก็แอบสงสัยนะครับว่า การฝืนใจตัวเองมากๆเนี่ย มันจะกลายเป็นการทำร้ายตัวเองหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันนะคะ จริงๆ แล้วการฝึกฝนจิตใจหรือการมีวินัยเนี่ยไม่ควรจะนำไปสู่การทำร้ายตัวเอง แต่ควรจะเป็นไปเพื่อการเติบโต แล้วก็บรรลุศักยภาพสูงสุดของเรามากกว่า กุญแจสำคัญอาจจะอยู่ที่แรงจูงใจก็ได้ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้มีคำคมที่เตือนสติไว้นะคะว่า อย่าทำอะไรเพื่อเอาชนะคนอื่น เพราะนั่นคือการเป็นทาสของคนคนนั้น
อ๋อ อย่าทำเพื่อชนะคนอื่น
ใช่ค่ะ แรงจูงใจที่ถูกต้องควรจะมาจากข้างใน มาจากความปรารถนาที่จะพัฒนาตัวเอง สร้างคุณค่า หรือทำตามความฝันของเราเอง ไม่ใช่เพื่อเปรียบเทียบหรือแข่งขันกับใครค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีเรื่องของการมีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ ที่บอกว่าใจที่อยู่ในปัจจุบันขณะจะเป็นอมตะต่อความกลัว
อือ
การฝึกสติเนี่ยช่วยให้เราจัดการกับความกลัว ความวิตกกังวลได้ดีขึ้นทำให้การฝืนใจ หรือการก้าวข้ามอุปสรรคมันไม่ใช่การต่อสู้ที่ทรมาน แต่เป็นการเผชิญหน้าอย่างมีสติ มีปัญญา และท้ายที่สุด พลังของนิสัยเล็กๆ ที่เราทำซ้ำๆก็สำคัญมากๆเลย สิ่งที่คุณทำซ้ำๆจนติดเป็นนิสัย จะเป็นเครื่องตัดสินโชคชะตาของคุณเอง การสร้างนิสัยที่ดีทีละเล็กทีละน้อย จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวได้ โดยที่ไม่ต้องใช้การฝืนใจที่มันหักโหมเกินด้วยค่ะ
เข้าใจมากขึ้นเลยครับ คือการสร้างพลังจากภายในมันต้องสมดุลกัน ทั้งเป้าหมาย วินัย การจัดการอารมณ์ แรงจูงใจที่ถูกต้อง การมีสติ แล้วก็การสร้างนิสัยที่ดี
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นสิ่งที่เรียกว่า internal locus of control หรือเปล่าครับ ที่เชื่อว่าเราควบคุมชีวิตตัวเองได้จากข้างใน
ใช่เลยค่ะ internal locus of control หรือความเชื่อว่าเราสามารถควบคุม หรือมีอิทธิพลต่อผลลัพธ์ในชีวิตของเราได้ด้วยการกระทำความคิดของเราเอง เป็นแก่นสำคัญที่คำคมเหล่านี้พยายามสื่อสารเลยค่ะ การพัฒนาพลังจากภายในไม่ว่าจะเป็นวินัย ความอดทน การจัดการอารมณ์ หรือการสร้างนิสัยเนี่ยล้วนการเสริมสร้างความเชื่อมั่นในอำนาจควบคุมภายในนี้ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งเลยนะคะ ต่อความสำเร็จและความสุขในระยะยาว
ครับผม จากพลังภายในที่แข็งแกร่งแล้ว การจะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นจริงได้ ก็ต้องอาศัยการลงมือทำความกล้า แล้วก็การเลือกสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมด้วย
แน่นอนค่ะ
ซึ่งก็เป็นประเด็นถัดไปที่แหล่งข้อมูลนี้ให้ความสำคัญเหมือนกัน มีคำคมหนึ่งที่ผมว่าท้าทายความคิดมากๆครับ เขาบอกว่า ไม่กล้าเปลี่ยน คุณก็จะไม่มีวันโต ไม่กล้าโง่ คุณก็จะไม่มีวันฉลาด ฟังดูเหมือนเราต้องยอมเสี่ยง หรือยอมดูไม่ดีในสายตาคนอื่นเลยนะครับเนี่ย
มันคือการท้าทาย comfort zone หรือพื้นที่ปลอดภัยที่เราคุ้นเคยนั่นเอง การเติบโตและการเรียนรู้ส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นนอกเขตสบายนี้เสมอค่ะ การกล้าโง่ในที่นี้นะคะ หมายถึงการกล้ายอมรับว่าเราไม่รู้ กล้าถาม กล้าลองผิดลองถูก ซึ่งเป็นกระบวนการที่จำเป็นอย่างยิ่งเลยต่อการเรียนรู้และพัฒนาปัญญา ถ้าเรามัวแต่กลัวว่าจะดูไม่ดี กลัวว่าจะผิดพลาด เราก็จะติดอยู่ในกรอบเดิมๆ ไม่เติบโตไปไหน เหมือนที่อีกประโยคนึงกล่าวไว้ค่ะว่า พื้นที่สบายมีไว้ให้คนตายอยู่ ฉะนั้นออกมา ออกมาจาก comfort zone ซะ
อื้อหือแรงเหมือนกันนะ พื้นที่สบายมีไว้ให้คนตายอยู่ การออกจาก comfort zone นี่ฟังดูน่ากลัว แต่ก็จำเป็นจริง ๆ นะครับ
จำเป็นมากค่ะ
แล้วเรื่องสภาพแวดล้อมล่ะครับ มีผลแค่ไหน แหล่งข้อมูลพูดถึงเรื่องนี้ว่ายังไงบ้างครับ
มีผลอย่างมากเลยค่ะ แหล่งข้อมูลเน้นย้ำเรื่องการเลือกคบคน แล้วก็การอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมเรานะคะ เช่น เลือกคบมิตรที่ดันคุณสู่ที่สูง ไม่ใช่คอยจูงคุณลงที่ต่ำ
อือฮึเลือกคบมิตร
ค่ะ แล้วก็จงหมั่นรายล้อมตัวเองไปด้วยคนที่หวังดีกับเรา ไม่ใช่คนที่หวังได้จากเรา สภาพแวดล้อมและผู้คนรอบตัวเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อความคิด ทัศนคติ แล้วก็พฤติกรรมของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ การเลือกคบคนหรืออยู่ในกลุ่มคนที่คิดบวก มีเป้าหมายแล้วก็สนับสนุนกัน จะช่วยผลักดันให้เราเติบโตได้เร็วกว่ามากค่ะ
การเลือกสภาพแวดล้อมนี่สำคัญจริง ๆ ครับ นอกจากความกล้าและสภาพแวดล้อมแล้ว การลงมือทำก็ขาดไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ ขาดไม่ได้
มีการเปรียบเทียบที่น่าสนใจว่า มีความสามารถแต่ไม่มีความมั่นใจ ก็เหมือนกับมีหลอดไฟ แต่ไม่มีสวิตช์
อ๋อ เห็นภาพเลยค่ะ
ครับ แล้วก็ย้ำว่าการลงมือทำไม่อาจรับประกันความสำเร็จ แต่การไม่ลงมือทำรับประกันความล้มเหลวได้แน่นอน แต่แค่ลงมือทำอย่างเดียวอาจไม่พอใช่ไหมครับ เห็นมีพูดถึงเรื่องทำต่อกับทำต่างด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ ประเด็นเรื่องทำต่อกับทำต่างนี่น่าสนใจมากเลยค่ะ มันชี้ให้เห็นความแตกต่างระหว่างความขยันแบบเดิมๆ กับความขยันที่มาพร้อมกับความคิดสร้างสรรค์นะคะ เขาบอกว่า คนขยันเจอทางตันและยังทำต่อ มีแต่คนสร้างสรรค์ เจอทางตันแล้วก็เริ่มทำต่าง
ทำต่อกับทำต่าง
ค่ะ หมายความว่าเมื่อเจอปัญหาหรืออุปสรรคเนี่ย คนที่แค่ขยันอย่างเดียว อาจจะยังคงพยายามทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆไปเรื่อยๆ แต่คนที่สร้างสรรค์เขาจะมองหาแนวทางใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนวิธีการหรือทำต่าง เพื่อก้าวข้ามข้อจำกัดนั้นไปให้ได้ มันคือความสำคัญของการปรับตัวและความคิดนอกกรอบค่ะ
แสดงว่าความพยายามหรือการไม่ยอมแพ้เพียงอย่างเดียวก็ยังไม่พอ ต้องมีการพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงอยู่เสมอด้วย เหมือนที่บอกว่าการไม่ยอมแพ้คีไม่ได้มาพร้อมกับการพัฒนา จะไม่มีวันพาคุณไปถึงความสำเร็จได้
ถูกต้องค่ะ
ต้องทำอึดทั้งฉลาดในการปรับตัวด้วยสินะครับ
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ ความภาคเพียรหรือ perseverance เป็นสิ่งสำคัญ แต่ต้องควบคู่ไปกับการเรียนรู้ การประเมินผล แล้วก็การปรับปรุงหรือ development and adaptation ด้วย ไม่อย่างนั้นมันอาจจะกลายเป็นการดันทุรังทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องหรือไม่เกิดผลก็ได้ค่ะ การลงมือทำอย่างชาญฉลาดจึงประกอบไปด้วยความกล้าที่จะเริ่ม การเลือกสภาพแวดล้อมที่ใช่ ความมั่นใจ การลงมือทำจริง ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา และความภาคเพียรที่มาพร้อมกับการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ
โอ้โห ครบเครื่องเรื่องการลงมือทำเลยครับ ทั้งเรื่องความคิด ความกล้า สภาพแวดล้อม แล้วก็การปรับตัว เอาละครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้ว ซึ่งก็ยังคงวนกลับมาที่เรื่องของการเรียนรู้และปัญญา แต่คราวนี้จะเน้นไปที่การเรียนรู้จากโลกรอบตัว แล้วก็การปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น
ค่ะ
มีประโยคนึงที่ผมชอบมากเลยครับ คือ จงมีคนทุกคนเป็นครู จงมีความใฝ่รู้เป็นอาจารย์ใหญ่ และจงมีโรคทางใบเป็นห้องเรียน โห มันสะท้อนทัศนคติการเรียนรู้ตลอดชีวิตจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ เป็นทัศนคติที่ทรงพลังมาก ๆ เลย มันคือการเปิดใจกว้าง มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างทุกคนรอบตัวเราสามารถเป็นบทเรียนให้เราได้หมดเลย ไม่จำกัดการเรียนรู้อยู่แค่ในตำราหรือในห้องเรียน แต่ขยายไปสู่ประสบการณ์ชีวิตทั้งหมด นี่คือหัวใจของการเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิต หรือ lifelong learner อย่างแท้จริงเลยค่ะ ซึ่งต้องอาศัยความถ่อมตน แล้วก็ความใฝ่รู้อยู่เสมอเลยนะคะ
ครับผม แล้วการเรียนรู้จากผู้อื่นนี่มีเทคนิคอะไรที่น่าสนใจไหมครับ แหล่งข้อมูลแนะนำว่าอย่างไรบ้างครับ
มีคำแนะนำที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องการฟังแล้วก็การตั้งคำถามค่ะ
การฟังกับการตั้งคำถาม
ใช่ค่ะ อย่างแรกคือ ปัญญาไม่ได้เกิดจากการพูดมาก ปัญญาเกิดจากการฟังมาก อันนี้เน้นความสำคัญของการเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังอย่างตั้งใจ ฟังอย่างลึกซึ้ง เพื่อให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ ซึ่งจะนำไปสู่ปัญญาที่แท้จริง อย่างที่สองคือ วิธีการเข้าหาผู้ที่สำเร็จหรือผู้ที่เราอยากเรียนรู้จากเขา ควรจะเข้าหาด้วยคำถาม เพื่อพัฒนาตนเองดีกว่าเข้าหาด้วยคำวิจารณ์
อ๋อ เข้าหาด้วยคำถาม
ค่ะ เพราะการตั้งคำถามที่ถูกต้องจะเปิดประตูสู่ความรู้และแรงบันดาลใจ ในขณะที่ทำวิจารณ์เนี่ย มักจะปิดกั้นแล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงได้ง่าย ๆ เลยค่ะ
การฟังให้มาก แล้วก็ถามเพื่อเรียนรู้ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ แต่ได้ผลจริงนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
แล้วมีประเด็นเรื่องความฉลาดในการสื่อสารด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าคนฉลาดที่ไม่รู้วิธีพูดกับคนโง่ เขาไม่ใช่คนฉลาดที่แท้จริง อันนี้หมายความว่ายังไงครับ
ประโยคนี้สะท้อนว่าความฉลาดที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้วัดกันแค่ว่าเรารู้อะไรเยอะแค่ไหนนะคะ แต่ยังรวมถึงความสามารถในการสื่อสารสิ่งที่เรารู้นั้น ให้ผู้อื่นเข้าใจได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วย ไม่ว่าผู้ฟังคนนั้นเขาจะมีพื้นฐานความรู้หรือมุมมองอย่างไร การที่เราสามารถปรับวิธีการสื่อสารให้เหมาะสมกับผู้ฟังแต่ละคนได้เนี่ย ถือเป็นทักษะที่สำคัญอย่างยิ่งเลยค่ะ ของคนฉลาดที่แท้จริง มันคือความสามารถในการเชื่อมต่อ แล้วก็ถ่ายทอดความคิด ไม่ใช่แค่การครอบครองความรู้ไว้กับตัวเองคนเดียวค่ะ
เข้าใจเลยครับ สรุปแล้วการเรียนรู้และปัญญาในมุมมองนี้ ก็คือการเปิดใจเรียนรู้จากทุกสิ่งรอบตัว เน้นการฟังมากกว่าพูด ใช้คำถามเพื่อการพัฒนา แล้วก็ต้องมีความสามารถในการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพกับทุกคนด้วย
ถูกต้องค่ะ
โห วันนี้เราได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ จากคำคมเหล่านี้เยอะมากเลยนะครับ ตั้งแต่การเปลี่ยนนิยามความเก่ง ไปเน้นที่คุณค่าภายใน
อือหือ
การมองการล้มเป็นโอกาสในการลมไปข้างหน้า การสร้างพลังจากภายในด้วยเป้าหมาย วินัย การจัดการอารมณ์ ไปจนถึงความสำคัญของการลงมือทำอย่างกล้าหาญและสร้างสรรค์ การเลือกสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริม แล้วก็สุดท้ายคือการเป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตผ่านการฟัง การถามและการสื่อสาร
ใช่ค่ะ เป็นชุดความคิดที่ครอบคลุม แล้วก็กระตุ้นให้เกิดการพัฒนาตนเองในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่ามีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ ชวนให้เราขบคิดต่อยอดไปอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
จากที่เราเห็นว่าแหล่งข้อมูลนี้เน้นย้ำเรื่องความพยายาม ความอดทน การฝืนใจ การออกจากคอมฟอร์ t โซน แล้วก็การพัฒนาตนเองอย่างไม่หยุดยั้ง ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมาก ๆ และจำเป็นต่อความสำเร็จนะคะ
ครับผม
แต่คำถามที่น่าครุ่นคิดต่อก็คือ ท่ามกลางการผลักดันตัวเองอย่างเข้มข้นแบบนี้ จุดสมดุลมันอยู่ตรงไหน มันมีพื้นที่สำหรับการยอมรับความอ่อนแอของตัวเอง การหยุดพัก หรือการฟังเสียงหัวใจที่แท้จริงของเราบ้างไหม ทำยังไงให้การเดินทางสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่นี้ มันไม่กลายเป็นการทำร้ายตัวเองหรือสูญเสียความเป็นตัวเองไปในระหว่างทาง การหาจุดสมดุลระหว่างความมุ่งมั่นทะเยอทะยาน กับความเมตตาต่อตนเองหรือ self compassion เนี่ย อาจจะเป็นโจทย์สำคัญที่แต่ละคนต้องค้นหาคำตอบในบริบทของตัวเองต่อไปอะค่ะ
โห เป็นคำถามปิดท้ายที่ชวนให้คิดตามอย่างยิ่งเลยครับ การหาสมดุลระหว่างการผลักดันตัวเองกับความเมตตาต่อตัวเอง หวังว่าการสำรวจแนวคิดที่เราคุยกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์แล้วก็จุดประกายมุมมองใหม่ๆ ให้กับผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ร่วมเดินทางเจาะลึกความคิดเหล่านี้ไปด้วยกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หากท่านผู้ชมมีข้อแนะนำเสนอแนะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ และสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรา และจะได้ไม่พลาดทุกเรื่องราวในการพัฒนาตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในทุกๆวันครับ